การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าทึบแห่งหนึ่งมีพญาสิงโตตัวหนึ่งอาศัยอยู่เขามีชื่อว่า ราชัน ราชันเป็นสิงโตที่ยิ่งใหญ่และทรงพลัง เขามีแผงคอสีทองหนาและเขี้ยวเล็บที่แหลมคม สัตว์ทุกตัวในป่าต่างก็กลัวเขา ราชันใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เขาล่าสัตว์กินและนอนเขาไม่ต้องกังวลอะไรเลย วันหนึ่งราชันกำลังเดินเล่นอยู่ในป่าเขาได้ยินเสียงร้องไห้ เขาสืบเสียงจนมาถึงลูกกวางตัวหนึ่งที่ติดอยู่ในบ่วง ลูกกวางกำลังร้องไห้ด้วยความกลัว ราชันรู้สึกสงสารลูกกวางเขาจึงใช้เขี้ยวเล็บของเขาตัดบ่วงและปล่อยลูกกวางไป ลูกกวางรู้สึกขอบคุณราชันมาก มันก้มหัวให้เขาราชันยิ้ม เขาไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อน เขารู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น ตั้งแต่วันนั้นราชันก็เปลี่ยนไปเขาบูซายใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเขาใช้ชีวิตเพื่อช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่นในป่า เขาช่วยเหลือสัตว์ที่ถูกขังเขาปกป้องสัตว์จากนักล่าและเขาแบ่งปันอาหารของเขากับสัตว์ที่หิวโหย สัตว์ทุกตัวในป่าต่างก็รักราชัน เขาเป็นวีรบุรุษของพวกเขาราชันปกครองป่าด้วยความยุติธรรมและเมตตา และเขาก็ครองราชย์อย่างมีความสุขตลอดไป คติธรรมของเรื่องราว เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นนั้นทำให้เรารู้สึกดี การใช้ชีวิตเพื่อผู้อื่นนั้นมีค่ามากกว่าการใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง และเราทุกคนสามารถเป็นวีรบุรุษได้หากเราพยายาม